สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับ บ่อนี้นะครับจะเป็นแม่พันธุ์นะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาว แต่ก็ยังกินอาหารเหมือนเดิมนะครับ กินเยอะซะด้วย สงสัยเตรียมไว้สำหรับต้นปีหน้าแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ บ่อนี้ ส่วนบ่อพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์อันนี้ไม่กินอาหารเลยนะครับ สงสัยจะเริ่มจำศีลแล้วนะครับอาจคงต้องได้ทำที่พักให้เพิ่มแล้วในส่วนของพ่อพันธุ์นะครับ ไม่ค่อยกินอาหารเลยนะครับ ส่วนพ่อพันธุ์ ส่วนแม่พันธุ์นี่ให้เท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนะครับ กินจุจริงๆนะครับ ดูแต่ละตัวนะครับโอ้โหไซส์เบ้อเร่อเลยนะครับ กบพวกนี้อายุเก้าเดือนนะครับ แปดถึงเก้าเดือนนะครับ ปีหน้าน่าจะพร้อมสำหรับผสมพันธุ์แน่นอนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ